ปิดการขาย1คันนะครับสำหรับ Toyota Vigo ตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ที่สำคัญเป็น 4WD ด้วยนะครับ วันนี้ ลูกค้านะครับมาซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปหาลูกค้ากันนะครับ ไปครับ นี่ครับ สวัสดีครับคุณพี่เป็นไงบ้างครับ โอ้โห เจอรถครั้งแรกที่ไหนครับเนี่ย
เจอจาก ดูมาจากเว็บครับเว็บวันทูคา
ช่องทางออนไลน์
ใช่ครับดูมาจากเว็บวันทูคา
นะครับแล้ว พอมาเจอตัวจริงเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ถูกใจครับมาดูก็ตกลงกันรับเลย
อ๋อทำไมถึงเลือกตัว Hilux Vigo ตัวนี้ครับ
ผมชอบโตโยต้าอยู่แล้วครับชอบโตโยต้าอยู่แล้ว
อ๋อ ครับผมทีนี้คุณพี่กังวลไหมครับกับรถคำว่ารถย้อมแมวกังวล
กังวลนะ
กังวลใช่ไหมแล้วพอมาเจอยังกังวลอยู่ไหม
ก็ที่นี่ก็รับประกัน หลายอย่างเนาะ
โครงสร้าง
ครบครับ
ใช่
ก็
ครับ
มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวเข้ามาที่นี่แล้วกัน
ครับผมต้องบอกนะครับที่นี่รับประกันเรื่องของโครงสร้างนะครับ ไม่ว่าจะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกับคอไม้
ครับ
นะครับ ที่นี่รับประกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ ทีนี้ ได้รับประกันยังไงบ้างพี่
ก็ได้รับประกันอย่างไรบ้าง ก็ได้ครบเลยนะครับรับประกันตัวเครื่องเกียร์ อะไรอะไรพวกนี้ครับจิปาถะพวกนี้
ครับ
ครบเลยครับ
และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ลูกค้าซื้อเงินสดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหกำเงินมาเท่าไหร่ครับวันนี้
200,000ครับผม
โอ้โห กำเงินมา200,000นะครับ เพื่อมาซื้อ Hilux Vigo คันนี้ โอเค เดี๋ยวผมไม่รบกวนแล้วให้ลูกค้านะครับ ถ่ายรูปกับคู่กับรถนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ